กราบสวัสดีคุณผู้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP แรกนะครับ ก่อนแรกต้องเริ่มสร้างโลกก่อนนะครับ เอาเป็นโหมด Survival Normal โอเค แค่นี้ครับ สร้างโลกเลย สร้างเสร็จแล้ว เกิดตรงไหนเนี่ย โห เกิดตรงแบบ ตรงชายหาดเลยนะครับ ก็ตัดไม้ก่อนนะครับ โอเค ตัดเสร็จละ โอเค ครับโต๊ะคราฟเลย เป็นอย่างแรก โต๊ะคราฟเสร็จ ครับ อุปกรณ์ เอาขวานก่อนนะครับ โอเค มา ได้ขวานละ ได้ขวานเสร็จก็ตัดไม้ต่อ <laughs> เดี๋ยวผมจะแบบ จะไปลงถ้ำนะครับ รอตอนกลางคืนก่อน ค่อยไปลง เอาอยู่ข้างในถ้ำนั่นแหละ สร้างบ้านในถ้ำนั่นแหละ คืนแรกก็ไม่ต้องเอาอะไรมาก เอาแค่นั้นก็พอ <laughs> เดินมาเจอแกะนะครับ แกะสีดำใช่ไหม ได้หนังมาละได้ขนแกะมาละ เจอวัวนะครับ โอเค ตาย เฮ้ย แกะ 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 สวย ขออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือแบบเรื่องจบเลย <laughs> ไม่อยากฆ่ามันว่ะ ดูดิ โอ้โห ปล่อยมันไปกันแล้วกัน เดินมาตั้งนาน เจอแกะสีขาว ต้องการสีดำแต่มันให้สีขาว เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำ ไม่ค่อยน่าลง ตรงนี้ผมว่าน่าลงอยู่นะ ตรงเนี้ย เฮ้ย น่าลงเลย น่าลงเลย แต่มันมีน้ำอ่ะ เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อนนะครับ เป็นไอ้ถ้ำตันด้วย นึกว่าจะลึก โห ขุดไปเจอน้ำ โห มีแต่น้ำมาน้อง เอ้ย ลำบากแท้ แตกดิแตกดิแตกดิสวย ไม่ไหวกูออกไปละ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงนะครับ เห็นทานแล้วอดใจไม่ไหว <laughs> โอเคได้ละ เอ้ย โอ้โห ตัวครับ โอเค อันนี้ก็ เดินหาแกะเรื่อยๆนะครับ เจอแกะตอนไหนลงถ้ำตอนนั้น <laughs> ถ้าเจอแกะครบนะ อันนี้มันคราฟด้วยกันไม่ได้มันเป็นแบบ ขนแกะคนละสีอ่ะ ตรงนี้ผมว่าน่าลงอยู่นะครับถ้ำเนี่ย ไม่รู้จะตันเปล่าโอ้โหตัน ก็ขุดถ่านไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ เอาเยอะๆเลยถ่าน ได้พอประมาณแล้วไปนะครับ ต้องรีบหาแกะก่อนก่อนมันจะมืด ทำไมเจอยากจังเนี่ยแกะนะ ขออีก2ตัวได้ไหมขนแกะสีขาว อุ้ยตรงนี้ถ้ำน่าลงครับ จดพิกัดไว้ เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้ก็มีขนแกะ3สีนะครับ ข้างหน้ามีแกะสีขาว ขอให้มันครบสักสีเถอะ แม่งเจอมาหลายตัวแม่งไม่ครบสักสีนะ ขอขนแกะสีขาวอีกตัวเดียว โอ้ได้สีเทา ขอสีขาวสีเทายอมเสียวก็ได้ โอเคเราได้ขนแกะครบแล้วนะครับ ก็คราฟเตียงเลยไม่รอละ ผมลืมว่ามัน สามารถย้อมสีได้ <laughs> ก็เดินโง่หาตั้งนาน ลืมไปมันย้อมสีได้โอ้ โอเค ขอลงถ้ำเลยนะครับ ถ้ำเมื่อกี้ที่เรามาร์กไว้ ไม่รู้ตรงไหน <laughs> นี่ครับตรงนี้โอเค อุ้ยถ้ำลึกอยู่นะครับ ขอสำรวจเลยแล้วกัน ก็วันนี้ถ้าไม่เจอเหล็กก็ ไม่นอนนะครับ เดี๋ยวก็เจอแล้ว <laughs> โอเคครับทอดมาแล้ว ครับมาเยอะๆเลย โอเค อุ้ยถ้ำลึกอยู่นะ โอ้ ลึกอยู่หน้าถ้ำนี่ ลงตรงนี้ก่อนนะ โอ้ แม่งแยกหลายทางจัด โอเค ตันโอเคตรงนี้ตัน ตรงนี้ตันไหม โอ้โห ตกไปเจ็บเลย ขอแบบลงแบบเบาสุดๆ ต้องหาที่ลงที่มันเบาสุดๆต้องประหยัดอาหารไว้นะครับ ไม่ได้ฟาร์มมาเยอะโอเคไม่ อุ้ย skeleton เฮีย โอ้ อย่าตามมานะอย่าตามมานะ อย่ายิงกูอีก เจอทองแดงนะโอ้โหเจ็บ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  ผมขอเผาอาหารก่อนนะครับ ไม่ไหวละ จะตาย ขอขุดถ่านเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงครับ อาหารก็ได้แต่ขนแกะ เนื้อวัวได้เนื้อหมูมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคทำ เตาเผาเลย ทำสองอันเลย ขอพักอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ขอรีเจนเลือดกัน ให้เลือดมันได้แบบ <laughs> ได้เติมเต็มหน่อย จะตายเหรอ โอ้เล่นเนื้อแกะไม่ออกโอ้ อนาถจัดชีวิต โอเคได้เนื้อมาหมดแล้ว ไปถึงเผาเนื้อหมดแล้ว ก็จะลงไปกันต่อนะครับ ลงไปข้างหลังนี่เลย ไม่รู้แม่งจะมีอะไรดีไหม ลงไปเลยนะครับ โอ้ ถ้ามันกว้างนะมันลึกนะแต่มันแบบไม่มีอะไรเลยอะ เหล็กไม่เจอเลยสักก้อนเลยเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้มันวายเท่าไหร่นะ ไม่ได้เปิดพิกัดไว้เลย โอ้จะทำใหญ่เลย ซอมบี้แล้ว อุ้ย สวย ขอเหล็กสักก้อนสองก้อนก็ได้มาทำโล่ก่อนเนี่ย ตอนนี้มีอะไรป้องกันเลย มันไม่เจอเหล็กเลย ไม่ครับมึงล็อกปะนี่เฮ้ย ให้เดี๋ยวซอมบี้กูมานี่แม่เหล็กให้กูเลย เฮ้ย เฮ้ยมันตีกูโดนได้ไงสวย เจอ redstone แต่ไม่เจอเหล็ก pickaxe หินไม่น่าจะขุดได้นะ ขุดได้ไหมโอเคขุดไม่ได้ ขอเจอเหล็กได้ไหมสักก้อนสองก้อน สวยเจอเหล็กละ ได้เหล็กมาสิ่งแรกผมจะทำคือโล่ก่อนนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวเอง ตอนนี้ดาบก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยเนี่ย เดี๋ยวกาว่าจะทำไอจะคราฟดาบอยู่ โอเค ขอเผาเหล็กเลย โอเคต่อไปก็คราฟดาบเลย โหไม้จะหมดแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าตอนนี้มืดยังอ่ะ ขอลองนอนดูก่อน โอเคมืดแล้ว ฝันดี โอเคเช้าวันต่อมา เหล็กเผาเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วไปเลย ลงไปต่อนะครับ เฮ้ยนี่เหล็ก เดี๋ยวจะทำ pickaxe เหล็กเลย แล้วก็ทำโล่ด้วย โห กองนี้ drop เยอะมากเลย อีกกองหนึ่งข้างหน้านู่น เดินมาเจอทางตันโอ้โห เดินตั้งนานมาเจอทางตัน เวลามีทางแยกอยู่ ไอ้ตรงนู่นอะตรงที่เราเผาเหล็ก เอา ที่ตกคาบ เตาเผามา ทำโล่ โอเคได้โล่มาอันนึง เผาเหล็กกันต่อครับ ผมจะลองไปสำรวจไอ้ข้างบนนี้ก่อน โห มีทางแยกเยอะอยู่นะ ทำอย่างกว้างอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นอ่ะ มีทางลงไปนี่ ตรงนี้มีเหล็ก โห ทำแม่งกว้างชิบหาย ขอขุดเหล็กก่อนนะ โอเคที่ขุดพังพอดี ไปทำไอ้ที่ขุดเหล็กเลย ตรงนี้เป็นเหล็กนะ ที่ขุดเหล็กมาสวย โอเค เผาสักแป๊บ เดี๋ยวผมลงไปสำรวจข้างล่างนะ เห็นมีไอ้ถ่านด้วย ถ่านเราก็จะหมด โอเค ไปเลย ทางตรงนี้ ทางตัน หรือว่าผมจะขึ้นไปตัดไม้ก่อน ผมว่าขึ้นไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ไม้ผมก็ขาดแคลนแล้ว โอ้โห นึกว่าตรงนี้ทางขึ้นไม่ใช่ งานหยาบแล้วไง ผมกะว่าจะขุดเหล็กสักกองสองกองก่อน ก่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะตอนนี้ไม้เรามันก็หมดแล้ว ถ้าเราฝืนลงไปอีกเราก็ไม่มีท็อตใช้ ถ้าอุปกรณ์พังอะไรเราก็ไม่สามารถคราฟได้ ขาดไม้ โอเค อันนี้เสร็จก็น่าจะขึ้นไปแล้ว กลับทางเดิมนี่แหละ ตรงนี้ก็มีเหล็กนี่หว่า <laughs> เดินผ่านได้ไง ตอนนั้นมันโฟกัสกับซอมบี้ไง <laughs> โอเค ขึ้นไปจริงๆละ โอเค ผมขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านหรือว่าลงเหมืองต่อ เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้นะครับ